สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปล่อยให้ลูกไม้ใต้ต้นอย่างน้องแพลงต้น มาเรียกคะแนนความนิยมกับบทหนุ่มน้อยปนดในละครคุณชายรณพีจนเรตติ้งทะลุจอไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงคิวคุณแม่ซุปตาอย่างหมิว ลลิตา ที่ล่าสุดเตรียมกลับมาผงาดหน้าจออีกครั้งกับละครเรื่องแค้นเสน่หา แค่แฟนๆได้เห็นทีเซอร์ก็ฟินแล้วล่ะค่ะพี่หมิวค่ะ
แค่ลงทีเซอร์ละครแค้นเสน่หาไปไม่กี่วันแฟนๆละครก็ตอบรับเร่งวันเร่งคืนให้ลงจอเร็วๆกันแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะการคืนจอของซุปตาพี่หมิว ลลิตา ที่ล่าสุดกลับมาร่วมงานกับผู้จัดคู่บุญพี่ไก่วรายุทธอีกครั้ง ในบทท่านหญิงแขไขเจิดจรัสราชนิกูลสาวใหญ่ตัวแปรคนสำคัญในเรื่อง ที่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจจากความไม่ซื่อของพระสวามี ที่ไปมีหม่อมอีกคน และมีศักดิ์เป็นแค่หลานสาวแม่ครัว แถมยังโชคดีมีลูกในขณะที่ท่านหญิงเฝ้ารอคอยทายาทแต่ไม่มีเสียทีเลยเก็บกดจมอยู่กับอดีตแค้นฝังลึก จนยอมทำทุกอย่างที่จะทำลายล้างศัตรูทุกคน เรียกว่าเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่ดราม่าคืนอย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆค่ะ
เลยเศร้าไง เชิดแต่คอตกตลอดเวลา เพราะว่าสวามีไปอยู่ที่หม่อมอื่น เก็บกดค่ะ เก็บกด แต่ก็มีแบบว่ามีบ่าว ซึ่งซึ่งชื่อเฟืองเนี่ย พี่แดงธัญญาเนี่ยเป็นแบบว่าโกรธเกลียดแทนก็จะแก้แค้นแทนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็มีคนที่เรารักอยู่คนเดียวก็คือเฟืองคนเนี้ยก็คือได้เล่นกับพี่แดงทั้งเรื่องเลยเรื่องเนี้ยไม่สมหวังทั้งเรื่องน่าสงสารมากเรื่องเนี้ย <laughs> บทดีจริงๆอ่ะคือทุกทุกตัวละครก็มีบทบาทของตัวเอง เจ้มจนมากจริงๆสนุกจริงๆดูช่วยติดตามชมด้วยรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ติดตามชมฝีมือขั้นเทพของพี่หมิว ลลิตาได้ในละครแค้นเสน่หา เริ่มต้นวันอังคารที่ สอง กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ไปดูความสามารถของบทวัดฝีมือนางเอกกับการรำชุยชัยครั้งแรกของสาวมิ้นท์ชลิดา